ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ฟังเหตุผลที่เป้ย ทน แม้สามีจะมีข่าวผู้หญิงอื่น กำลังตกอยู่ในประเด็นร้อนเลยแหละค่ะสำหรับสาวสวย นางร้ายเป้ย ปานวาด หลังถูกนักข่าวสายบันเทิงชื่อดังออกมาเมาส์แซบว่าเธอนั้นโดนสามีหนุ่มป๊อปนิธินอกใจ และเมื่อมีกระแสข่าวออกมาหลายคนก็เชียร์แห่ยุให้เป้ย ปานวาดเด็ดขาดเลิกกับสามีไปเลย จะได้ไม่ต้องมาคอยปวดหัวกับข่าวแบบนี้ ซึ่งเรื่องนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่มุมจริงๆ เพราะในมุมของสาวเป้ยนั้น ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยเปิดใจในรายการ Club Friday Show ถึงประเด็นเรื่องความสัมพันธ์ไว้ว่า ไม่จำเป็นจริงๆ จะไม่ให้ลูกขาดพ่อ เพราะตัวเองไม่ได้อยู่กับพ่อตั้งแต่เกิด จึงเข้าใจความรู้สึก และไม่อยากให้ลูกเป็นเหมือนตัวเองนั่นเอง นี่คงเป็นเหตุผลหนึ่ง และเป็นเหตุผลที่สำคัญที่ทำให้เป้ยยังอยู่ตรงนี้ ก็เพื่อประคับประคองครอบครัวของตนเองให้สมบูรณ์แบบที่สุดนั่นเอง ชาวเน็ตที่กำลังโมโหก็จะเย็นๆกันก่อนนะคะ เพราะครั้งนี้ยังไม่มีการ confirm เหมือนครั้งที่แล้วเลยว่าหนุ่มป๊อปทำจริง อาจจะเป็นแค่ข่าวลือก็เป็นได้นะคะ